ดีครับท่าน มาติดตามข่าวสารกันต่อนะครับต้องบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงข่าวดีของรายการคุยโขมงบ่ายสามโมงครับ ข่าวดีคือยังไงครับคุณนิรชากับผมนะครับรายงานข่าวมาตลอดนะครับว่าผมนี่ครับเกลียดเรื่องคอร์รัปชันมาก
โอ้โห
เกลียดเรื่องยาเสพติดนะครับเกลียดกับเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นอบายมุขแล้วก็รายงานข่าวคุยโขมงมาตลอดเลยวันนี้เป็นข่าวดีเพราะคนที่จะมาปราบคอร์รัปชันมานั่งอยู่ตรงนี้แล้วโดยเฉพาะนะครับวันที่เก้านี้ เป็นวันที่บอกว่าต่อต้านการคอร์รัปชันสากลเลยคุณนิ
โอ้โ
ครับครับ
ชา
หนี่แหละค่ะแล้ววันนี้นะคะต้องบอกว่าท่านนี้แหละเป็นหัวหอกในการที่จะต่อต้านคอร์รัปชันคุณสุวิทย์งานนี้งานใหญ่ค่ะแล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เราได้รับเกียรติจากท่านศรชัยชูวิเชียรค่ะท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ค่ะยินดีต้อนรับท่านค่ะ
อืม ครับ อืม อ่า เออครับ
ครับสวัสดี
นะ
สวัสดีค่ะท่านรอง
ครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
ปกติแล้วท่านไปจับคนทุจริต
เห็นบ่อยในข่าวเลย
ข้างนอก แต่วันนี้มาอยู่ห้องส่งกับเรา
อ่าอ่า
ค่ะ
จัดงานใหญ่โตยังไงครับวันที่เก้านี่ครับ
ก่อนก่อนอื่นเรียนอย่างนี้นะครับทุกวันที่เก้าธันวาคมของ
เออวันสำคัญ
ครับ
ของทุกปีเลยเขาจะจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล
เลย ค่ะ
อืมครับ
คือ สืบเนื่องจากหลังจากที่ประชุมใหญ่สหประชาชาตินะครับมีมติเห็นชอบ อนุสัญญาว่าด้วยการต่อต้านการทุจริต
ครับ
ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ
อ๋อครับ
ที่ประชุมมีมติเป็นเอกฉันท์ใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ประเทศทั่วโลก
ร้อยเก้าสิบเอ็ด
ครับ
ประเทศไทยก็ร่วมเป็นภาคีเครือข่ายด้วยนะครับเขาประชุมกันที่ประเทศเม็กซิโก
เป็นภาคีด้วยอืม
อ๋อ
ครับ
นะครับประเทศไทยก็ได้ลงนามในอนุสัญญาฉบับดังกล่าวนะครับเมื่อวันที่ เก้า ถึง สิบเอ็ด นะครับธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
จึง มติที่ประชุมก็บอกว่าในวันที่ เก้า ของทุกปีนั้นเนี่ยเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลนะครับก็เลยเป็นที่มาว่า
อ๋อครับ
วันนี้ทั่วโลกนะครับเขาเอาวันที่
อ่า
เก้า เป็นหลักในการต่อต้านการทุจริตสากล
ครับ โอ้ครับอ่า
อ๋อดีเลยค่ะเป็นฤกษ์ดีค่ะ
นะครับนะนะครับ
อ่า
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยคุณสุวิทย์เราก็ทราบกันดีเนาะปัญหาคอร์รัปชันเหมือนมะเร็งเลยกัดกิน
อ่าครับ เออ ฮะ
ครับ
ประเทศเรา
ครับ
แล้วเขามีการสำรวจจัดอันดับด้วยด้วยความเคารพ
อืม
ครับ
อันดับเราไม่ค่อยจะดี
เออครับ
ครับ
อันดับเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ซี พี ไอ มันคืออะไร
ซี พี ไอ
ซีพี
ยังไงคะ
ไอ
ซี พี ไอ เนี่ย Corruption Perception Index นะครับอ่าเป็น
อ๋อดัชนี
อืม
เป็นเป็นเรื่องของการวัดดัชนีตัวชี้วัดว่า
ชี้วัด
ครับ
บ้านนี้เมืองนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
อืม
ในเรื่องภาพลักษณ์ความซื่อสัตย์สุจริตเขามองกันยังไงนะครับประเทศไทยเนี่ยได้เข้าร่วม
ครับ อ่าเป็นภาคีนี่นะอ่าครับ
ในตัวชี้วัดตัวนี้นะครับว่าตั้งแต่ปี
แม่
สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เป็นต้นมา
โอ้ครับ
นานแล้วเกือบสามสิบปีแล้ว
อันดับเราเป็นยังไงคะท่าน
เกือบสามสิบปีแล้วนะครับ
ครับ เป็นไงฮะอันดับ
ปรากฏว่า
ดีขึ้นไหม
ประเทศไทยเนี่ยเราได้คะแนนเนี่ยประมาณอยู่สักสามสิบแปดคะแนน
สามสิบแปดโอ้ไม่ถึงครึ่งเลยนะ
เต็มร้อยเหรอคะ
เต็มร้อย
โอ้เห็น
ตา
นะครับ
ไหมปัญหาใหญ่จริงครับ
คือถ้าพูดง่ายๆถ้าเป็นนักเรียนในสมัยก่อน
ตก
ตก
นะครับคะแนนเต็มหนึ่งร้อยสอบตกมาโดยตลอด
นั่นใครจะมาสนใจล่ะครับอื
เราได้ประมาณประมาณสัก
ม
สาม สิบแปดคะแนนคะแนนแค่นั้นเอง
อืม ครับ
โถ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะครับเราก็ต้องกระตุ้นให้ทุกภาคส่วน
อ่า ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลนะครับเอกชนภาคประชาชนหน่วยงานของรัฐ
อืม ครับ
นะครับต้องลุกขึ้นมานะครับที่จะปกป้องผลประโยชน์ของแผ่นดินครับ
อ่า
มันดีขึ้นมาไหม
คุณสุด
อืมครับ
คะท่านขออนุญาต
ก็ ที่ผ่านมาอย่างที่ผมนำเรียนเกือบสามสิบปีแล้ว
อ่า
เราได้คะแนนสักประมาณสามสิบห้าถึงสามสิบแปดคะแนน
โอ
จากคะแนน้เต็มหนึ่งร้อย
ครับ เออทำไงเราจะได้สอบ
เป็นเรื่องที่น่ากังวลอันนี้คือเป็นภาพลักษณ์ที่ต่างประเทศเขามองเรา
ครับ
ถ้าเป็น
อื
มานะครับ
อันดับคงแย่นะคุณสุ
ม อ่าอ่าครับ
ครับ
วิทย์เนาะ
แย่สิครับนี่นะถ้าเป็นดับติดอันดับโลกเราแย่อยู่แล้วอย่างกับที่แนนว่านะครับแม้กระทั่งเอเชียนะคุณเอชา
ครับ อืม ครับครับ
เออโลกนี้
อืม
ครับอืม
เขามันมีกี่ประเทศเขาจัดเราเท่าไหร่คะเนี่ย
ร้อยร้อยแปดสิบประเทศทั่วโลก
ครับร้อยแปดสิบเราได้อันดับที่เท่าไหร่ครับ
เราได้เราได้สามสิบห้าคะแนน
ครับ
นะครับจากร้อยแปดสิบเนี่ยปรากฏว่าเราอยู่ลำดับร้อยแปด
โอ
สอบได้ที่ร้อยแป้ด
ร้อยแปด
จากร้อยแปดสิบ
นะครับร้อยแปด
แล้วในเอเชียอาอาเซียนอะไร
ในเอเชีย ในอาเซียนอยู่ลำดับที่ห้า
โอ้โหห้าเลย
ประเทศสิงคโปร์นี่ได้ลำดับที่หนึ่ง
โอ้ก็
หนึ่งเลยเข้า
หนึ่ง
แน่นอน
ติดอันดับโลกด้วย
นะครับ ถ้าถามว่าแล้วมันมีผลต่อประเทศยังไง
อืม ครับ
วันนี้สมมุติว่านักลงทุนจะเข้ามาในบ้านเรา
อืม
ใช่ครับ
จะเข้ามาลงทุนเขาจะดูแล้วบ้านนี้เมืองนี้เป็นยังไงบ้าง
อืม
ร้อยแปด
อ่า
นะครับ
เลย
ไปดูตัวชี้วัดเรื่องภาพลักษณ์
ทุจริตอืมครับ
อ่าภาพลักษณ์ของประเทศปรากฏว่ามีการทุจริต
อ่าช่างใจละ
เยอะอ่าก็ก็เป็นส่วนหนึ่งในเรื่องของการลงทุน
อืมครับ
นะครับพอมันกลางออกมาทางนี้ทุกปีในเดือนประมาณเดือนมกราคม
ครับ
เขาจะเปิดเผยออกมาแล้ว
อ๋ออันดับ
แต่ละประเทศได้อันดับที่เท่าไหร่
อืม
คะแนนเท่า
ที่เท่าไหร่
ครับ
ไหร่
ปีนี้ในเดือนมกราคมก็เช่นเดียวกัน
อ๋อ
ก็จะมีการประกาศออก
อื
มันจะดีขึ้นไหมนะ
มานะครับ
มครับ
เราก็หวังว่าจะให้คะแนนนี้มันดีขึ้น
ค่ะ
<laughs> เราก็หวังคาดหวังครับครับ
เออครับ <laughs> ต้องให้กำลังใจนะครับ
ครับครับครับ
ใช่
พยายามเราทั้งประเทศนะครับจำยังไงให้เราเป็นนักเรียนดีนะครับสอบขึ้นชั้นได้
ครับ
อืม
ครับ
แล้ววันที่เก้านะครับเราจะจัดงานปลุกจิตสำนึกกันยังไงอะท่านรอง
ครับ วันที่เก้าธันวานี้นะครับในปีนี้รัฐบาลนะครับสำนักงานปปช.ภาคีทุกภาคส่วนนะครับเราก็ให้ให้ความสำคัญในเรื่องนี้มากนะครับ
ครับ
เราจะจัดงานกันที่ Impact เอ่อเมืองทองธานีจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ครับ อืม
อ๋องานใหญ่เลย
งานใหญ่เลยครับคนจะมาสักประมาณสัก
ค่ะ
สามพัน คน
โอ
ทุกส่วนราชการนะครับ
้ครับ อ่า
ภายใต้แนวคิด Fight Against Corruption นะครับ
อืมครับ
สู้ให้สุดหยุดที่การโกง
โอ้สู้ให้สุดครับอืมตามภาพที่ปรากฏทางหน้านี่นะ
นะครับ ครับ ครับซึ่งซึ่งก็ในเวทีนะครับก็จะมีในเรื่องของเอ่อการจัดนิทรรศการนะครับการแสดงชุดต่างๆแล้วที่สำคัญนะครับ
ครับ
ท่านนายกรัฐมนตรี
อ่า
นางสาวแพทองธารชินวัตร
ครับ
ท่านให้เกียรติมาร่วมงานด้วย
อื
นะครับก็
อ๋อ
ม
ก็ท่านจะเดินทางมาถึงสักประมาณสิบ สิบ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็
ครับ
จะเป็นการให้ประธาน
อืม
คนทำหน้าที่ประธานกรรมการปปช
ครับ
ท่านวิทยาอาคมพิทักษ์นะครับท่านจะได้กล่าววัตวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะครับหลังจากนั้นนายกรัฐมนตรีนะครับก็ได้ประกาศเจตจำนงในเรื่องการต่อต้านการทุจริตต่อไป
อ่า อ๋อ
ค่ะ
ครับอืมครับ
นะครับครับ ก็จะเป็นภาพรวมในในวันที่เก้าธันวาคม
นะครับ ถ้าสมมติว่าพี่น้องประชาชนหรือคนที่ว่าปลูกจิตสำนึกนะครับอยากรักชาติบ้านเมืองอยากจะไปช่วยรัฐนะครับในการปราบปรามการทุจริตบ้าง
ครับ
ไปฟังไปดูไปได้ร่วมกิจกรรมได้ไหมครับท่านเนี่ย
ได้เลยครับได้เลยครับในวันที่เก้าเนี่ยเราเปิดรับทุกภาคส่วนเลย
ค่ะ
นะครับเข้ามาร่วมกันเยอะๆวันนี้ต้องรวมพลัง
อ๋อ ครับ
ในเรื่องการต่อต้านการทุจริต
อืม
ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนภาคส่วนราชการนักธุรกิจเอกชนวันนี้ท่านต้องไม่ให้เจ้าหน้าที่ของรัฐก็ต้องไม่รับ
อืม ครับ อ่า
อืม
เพื่ออะไรครับเพื่อจะดันให้ค่า
อืม ครับ
ซี พี ไอ เราสูงขึ้น
อืม ยกระดับประเทศไทย
คือ
นะครับ
มันไม่ใช่หน้าที่ของคนคนหนึ่งนะคะ
นะคุณเนชา
ครับ
หรือว่าหน่วยงานหนึ่งมันเป็นหน้าที่ของทุกคนเรื่องการปราบปรามคอร์รัปชันคุณสุวิทย์ดิฉัน
อืม ครับ อ่าอ่า
ดีใจมากได้เจอท่านตัวจริงนะคะ เพราะว่าเห็นท่านทำงานเข้มแข็งอยู่ในข่าวมานานแล้ว
ใช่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 
ครับ
งั้นเรียนถามได้ไหมคะว่าไอ้การปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันทำกันยังไงเริ่มตั้งแต่ตรงไหนเพราะว่าอย่างดิฉันอยู่ต่างจังหวัดมีทุกระดับเลยนะคะ
เออ อืม
ครับครับ
ท่าน
อืมครับ
คือจริงๆบริบทการทุจริตบ้านเรา
อ่า
เยอะมากปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยปชรับเรื่องมาสักประมาณ เก้าพัน เรื่อง
เก้าพันเรื่อง
โอ้โห
เรา
เยอะมากอันดับหนึ่งเลยครับท่านรอง
เยอะมาก เยอะมาก
เรื่องอะไรคะ
ท่านรองเป็นอะไรฮะ
พอพอเราดูเราแยกย่อยอาจจะเป็นเรื่องซ้ำบ้างเรื่องไม่อยู่ในหน้าที่และอำนาจบ้างเหลือสักประมาณ
ครับ
เจ็ดพัน เรื่อง
อื
อื้อหือก็ยังเยอะ
พอ
ม
พอ เจ็ดพัน เรื่องเนี่ยถ้าเรื่องไม่ใหญ่มากนักไม่ใช่ความเสียหายร้ายแรงเราก็ส่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปดำเนินการเช่นพนักงานสอบสวนเราส่งให้ปปท
ครับ ครับ
สักประมาณสัก สี่พัน เรื่อง
อื
นะครับส่วนหนึ่งปปชรับสัก
ม
สี่พัน สามพัน กว่าเรื่องนะครับเราก็รับมาแต่ประเด็นก็คือว่าวันนี้ที่มันทุจริตกันเยอะเป็นเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างก็เยอะนะครับ
อืมครับ เออนั่นเลยครับ
นั่น
จัดซื้อจัดจ้างเยอะในท้องถิ่นก็เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าวันนี้เราพยายามที่จะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ในองค์กรนะครับ
อืม อืม
อืม
ครับ
ได้ตระหนักถึงการใช้งบประมาณของแผ่นดิน
อืม
ท่านอย่าไปโกงกินท่านอย่าไปทำลักษณะนั้น
อืม
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมครับเมื่อปปชชี้มูลความผิดไป
ครับ อ่าอ่า
ทั้งวินัยและอาญาวินัยปลดออกไล่ออก
ค่ะ
เรื่องอาญาส่งอัยการส่งฟ้องศาล
อืมครับ อ่า
นะครับ
หนักนะ
หนักมากชีวิตราชการชีวิตหนึ่งกว่าจะเข้ามาได้นะครับ
อืม ครับ ก็ไปเลย
เสียชื่อด้วย
ถ้าถูกปปชชี้มูลความผิด
อืม
อันตรายมาก
โอ
ใช่เพราะว่ามัน
นะครับครั้บ
ครับ
เหมือนกับธรรมเนียมปฏิบัติ
ครับ
อืม
เราอะคุณสุวิทย์จ่ายบนโต๊ะเท่านี้ใต้โต๊ะอีกเท่านี้
ครับ
ถูกต้องถูกต้อง
อันนี้เหมือนจะ
เออ
ครับ
มันอยู่คู่สังคม
ครับครับครับ
วันนี้เราก็อยากให้ลดเลิกกันนะ
ครับเนี่ยนะ
ครับ
แต่นะครับหลายคนก็พูดนะครับบอกว่าเอ๊ะประเทศไทยเรานะครับก็คือการปราบคอร์รัปชันเนี่ยจริงจังขนาดไหนเด็ดขาดขนาดนั้นนะครับท่านรองก็บอกแล้วนะคุณ
อืม
ครับ
นิรจาเนี่ยนะ ไม่รู้นะครับภาคพี่น้องประชาชนอยากจะช่วยบ้างนะครับอยากจะตรวจสอบ
อ่ะเป็นหูเป็นตา
ครับ
อะไรก็แล้วแต่นะครับจะมีส่วนร่วมได้ยังไงบ้างครับท่าน
จริงๆวันวันนี้ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมเยอะมากวันนี้ปปชมีชมรมสตองนะครับทั่วประเทศสักประมาณ
อืม
สี่ห้าหมื่นคน
ครับ
เขาจะเป็นตาสับปะรดนะครับส่งข้อมูลมา
อ๋อ
ที่ปปชเองเราก็มีศูนย์ ซี ดี ซี
อืมครับ
รับเรื่องทั่วประเทศมาทั้งข่าวเปิดข่าวปิดพี่น้องประชาชนให้มาเราก็มาคัดแยกเรามาแยกแยะแล้วส่งไปให้หน่วยงานต่างๆส่วนหนึ่ง
อืม ครับ
อีกส่วนหนึ่งปปชก็ลงไปแก้ไขปัญหาถ้าเรื่องที่ยังไม่มีการกระทำความผิดเช่นถนนมันเริ่มทรุดเริ่มพังเราก็ติดต่อหาผู้รับจ้างนะครับไปประสานกับหน่วยงานแก้ไขปัญหาให้พี่น้องประชาชน
ค่ะ
ครับ
อย่างเงี้ยผมคิดว่าวันนี้ประชาชนก็ตื่นตัวมากเพราะฉะนั้นเขาเข้าเข้ามามีส่วนร่วมกับปปชได้อย่างเต็มที่
อืม
ดี
เรามีสำนักงานปปชทุกจังหวัดทั่วประเทศณขณะนี้
อืม
สามารถ walk in ไปได้เลยนะครับส่งข้อมูลให้ปปชหรือนะครับเข้าไปทางเว็บไซต์ของสำนักงานปปชก็ได้
ครับ อ
ค่ะ
เช่นเดียวกันมมีหลายช่องทางมาก
ืม อื
อืม
ครับครับ
ม
สุดท้ายหนึ่งนาทีเนี่ยค่ะอยากจะให้ท่านฝากถึงประชาชนทั่วไปอย่างดิฉันอย่างคุณสุ
ครับ
อ่าอ่า
วิทย์เนี่ยบางทีถ้าไม่ให้ก็กลัวเขากลัวมัน
ครับ
อืมอืมครับ
จะช้ากลัวมันจะยุ่งยากอย่างเงี้ยค่ะหรือจะให้ก็กลัวว่าจะมีความผิดอีก
อ่า
ครับ
ต้องทำยังไงคะท่านเรียนฝากถึงประชาชนได้เลยค่ะ
คืออย่างนี้ครับวันนี้ผมคิดว่าปปชเองซึ่งเป็นหน่วยงานตรวจสอบปปท
อืม
ดี เอส ไอ สตง
ครับ
ไม่สามารถที่จะทำงานเพียงลำพังได้
อืม
อืม
เราต้องมีทุกภาคส่วนมาช่วยบูรณาการ
ครับ
นะครับภาคเอกชนเองก็ดีวันนี้ท่านจะต้องไม่ให้เจ้าที่
อ่า
ต้องไม่ให้นะ
ของรัฐ เพื่อการอนุมัติอนุญาตอะไรต่างๆอำนวยความสะดวกท่านต้องทำไปตามขั้นตอน
เออ ครับ
ขณะเดียวกันเจ้าที่ของรัฐเองนะครับต้องตระหนักให้ดีว่าท่านอย่าเห็นแก่อามิสสินจ้าง
อืม อืมใช่ครับ
ท่านอย่าไปเรียกรับเขา
เออ
มาตราหนึ่งสี่เก้านี่โดนหนัก
อืม
โทษถึงประหารชีวิตครับ
ครับไม่คุ้มหรอกครับอืม
ไม่คุ้มไม่คุ้มเพราะฉะนั้น กลับมาที่ตัวเรามาเริ่มต้นที่ตัวเราแล้วก็ท่านต้องทำถูกต้องตรงไปตรงมาทั้งเอกชนและ
อืม ครับ อ่า นะ
ส่วนราชการนะครับ
อืมครับโดยเฉพาะข้าราชการนะครับก็เงินเดือนก็คือภาษีของพี่น้องประชาชน
ก็ฝากไว้ครับ ครับ
ทุกท่านนี่แหละครับใช่ไหม
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วก็ย้ำนะคะงานวันต่อต้านทุจริตคอร์รัปชันสากลเลย
อืมนะ อืมครับ
ครับ
อ่าครับ
วันที่เก้าธันวาคม
เก้า
อ่
ค่ะ
ธันวาคม
าครับ
และดิฉันกับคุณสุวิทย์แล้วก็ทีมงานเนี่ยอยากเป็นกำลังใจให้ท่านมา
อ่า
ครับขอบพระคุณครับ
นานแล้ว งานหนักมากๆนะคะ
ครับเชียร์ตลอดครับเรื่องของปราบทุจริตนี่นะ
ใช่ วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณที่ท่านให้
ครับ
ครับ
เกียรติมาพูดคุยกับเรานะคะ
อืมครับ
ครับ
ท่านศรชัยชูวิเชียรท่านรองเลขาธิการคณะกรรมการปปช
อ่
ค่ะ
ครับผม
าครับขอบพระคุณมากนะครับท่านครับ
ขอบพระคุณครับท่านครับ
ขอบพระคุณค่
ครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับขอบคุณครับ
ะ
เวลาหมดพอดีนะครับเดี๋ยววันหน้าเชิญท่านมาออกรายการด้วยกันใหม่นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
มารายงานผลความคืบหน้านะครับลาเลยครับสวัสดีครับ
ได้ครับได้ครับครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่าน